สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตกัน ก็อัปเดตนะคะสถานการณ์ของเขานะคะว่าเป็นยังไงได้บ้างนะมาส่องเขาตัวคนที่คุณมาถามถึงว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานแล้วก็มาดูคำใบ้กันสักหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นยังไงได้บ้างเป็นอะไรหรือไพ่อยากไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกนะคะ เริ่มกันเลยขอไพ่ มีอะไรในเหตุการณ์นี้ที่ไพ่อยากจะใบ้นะคะอยากจะบอกนะ มีอะไรในเหตุการณ์นี้ที่ไพ่อยากจะใบ้อยากจะบอกบ้างคะ Commitment นะคะ มีคนหนึ่งที่อาจจะเลือก ที่จะอยู่กับใครสักคนที่เป็นตัวเป็นตนไปแล้วเนาะมีเรื่องของ commitment เรื่องของการแต่งงานเรื่องของการมั่นหมายนะคะ Things are getting serious นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะ เขาเรียกอะไรนะ ชัดเจนนะคะ commit อะไรแบบนี้มันมีเรื่องของความซีเรียสในความสัมพันธ์นะคะเป็นมีคนที่เลือกความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังไปแล้วก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้กำลังจะ ซีเรียสจริงจังก็ได้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครคุณไม่ได้มีใครนะคะแต่เนี้ยเรามาดูเนาะเป็นไพ่ spy นะคะตรงกับคลิปในวันนี้กันเลยนะคะก็คือคลิปที่เราจะมาดูว่าสถานการณ์เขาเป็นยังไงส่องเขา นะคะก็อาจไพ่ spy นี้อาจจะเป็นตัวแทนของคุณก็ได้นะ someone got their eyes on you นะคะหรือว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่คุณหรือว่าสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณอยู่หรือว่าจับตามองคุณอยู่ก็ได้นะคะ You are doing your research นะคะหรือว่าคุณเนี่ยกำลังทำค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ หรือมีใครบางคนกำลังค้นหาความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ก็ได้นะ Gold digger นะคะ They want your money being used นะคะความสัมพันธ์นี้เนี่ยอาจจะมีคนที่แต่งงานแล้วนะคะ กำลังสืบส่องเรื่องราวของคุณอยู่ก็ได้คนคนนี้เนี่ย จุดประสงค์หรือเป้าหมายที่เขาเข้ามาเนี่ยคือการต้องการที่จะใช้นะคะพูดง่ายๆหลอกใช้มีสถานการณ์ของการโดนหลอกใช้นะคะสถานการณ์ของคนที่เข้ามาเนี่ย มีจุดประสงค์ มีผลประโยชน์ นี่แหละง่ายๆเลยนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคุณพลังงานของเขากันดีกว่านะคะว่าพลังงานจะเป็นยังไงได้บ้างนะคะแล้วจะได้ไปดูนะคะสถานการณ์ว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นยังไงได้บ้างแล้วมีอะไรในฝั่งของเขานะคะที่ไพ่อยากจะบอกนะ ก็เป็นคลิปส่องนั่นแหละนะง่ายๆเชิงว่าเป็นคลิปส่องนะคะ แต่เราจะไม่เจาะจงว่าส่องเขากับคนที่เขาไปเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการส่องเขานะคะส่องเขากับส่องคุณนั่นแหละนะคะ อ่ะมาดูกัน พลังงานคุณเป็นยังไงพลังงานเขาเป็นยังไงบ้างพลังงานคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ Five of Wands นะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่ของการ ขัดแย้งนะ ความสับสน ความขัดแย้ง หรือในฝั่งของคุณนะมีการทะเลาะกันนะคะ กับคนคนนี้นะ มีการทะเลาะกันไปจบกันไปแล้วก็ได้ หรือว่าในช่วงนี้พลังงานของคุณเนี่ย มีแต่คนเข้ามาแล้วก็สร้างความขัดแย้งให้กับคุณนะคะ เป็นช่วงของเจ้ากรรมนายเวรกำลังติดตามอยู่อย่างนี้ก็ได้เนาะ ไพ่ขึ้นมาไพ่ The Death นะคะ The Devil นะ ขออภัย มันมีความแบบ toxic นะคะ ในสถานการณ์หรือว่าพลังงานของคุณ หรือคุณรู้สึกว่ามันร้อนรุ่มใจ เป็นพลังงานของความ รุ่มร้อนนะคะ ร้อนรนอย่างนั้นก็ได้นะคะ ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ แต่ว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างอยู่นะ ที่มันจะอาจจะเกิดความขัดแย้งกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีลักษณะของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ Six of Wands ความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยมีแรงผลักดันในเรื่องของการที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายเป้าหมายนะคะ หรือว่ามีคนกำลังจ้องมองมาที่ความสำเร็จของคุณอยู่ก็ได้ พลังงานของคุณเนี่ยอาจจะมีคนที่รอบตัวเนี่ยขัดแย้งนะคะ อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากคุณ เขาอาจจะไม่ได้ ยอมรับคุณได้ในจุดที่คุณเป็น เขามองว่าความสำเร็จที่คุณได้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณอะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาก็ใช้วิจารณญาณของตัวเขาเองเท่าที่เขามีอะนะ ไม่ว่าเขาจะมีมากมีน้อย แต่เขาก็ใช้ไอ้จุดนั้นแหละมาตัดสินคุณ หรือจ้องมองมาที่คุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งคนคนนี้นะคะ ที่กำลังส่องคุณอยู่เนี่ย มองคุณอยู่เนี่ย เขากำลังดูอยู่ว่า คุณอาจจะมีความขัดแย้งในตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย เขามีความสงสัยค่ะ หรือว่าคุณทำให้คนอื่นสงสัย แล้วก็ ทำให้คนอื่นสามารถที่จะแบบตีกับตัวเองได้เลยอะไรเงี้ย ไพ่ของการสอดส่องนะ คุณถูกจับตามองมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่อยู่ ในที่ทำงานหรือว่าในความสัมพันธ์ คุณกำลังถูกจับตามองจากคนหลายๆกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ คนที่คุณขัดแย้งด้วยนะ หรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ดูมีคนเข้ามาหลากหลายมากๆเลย ในพลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะอยากอยู่อย่างเงียบๆตอนนี้ก็ได้เนาะ เพราะดูแล้วมันดูวุ่นวายนะคะ อ่ะ แต่ว่าดูเหมือนคุณก็ไม่สนโลกหรอก เหมือนคุณจะมุ่งเน้นมุ่งพุ่งเป้าไปที่ โกของคุณ ความสำเร็จของคุณ เป้าหมายของคุณนะคะ คราวนี้มาดูพลังงานของเขานะคะ คนที่คุณมาถามถึงพลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้างคะ พลังงานของเขาคนที่คุณมาถามถึง ไพ่ Four of Pentacles นะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยตัวเขานะคะก็เหมือนกับนั่งเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะเป็นไพ่ Four of Pentacles นะคะไม่ขยับ อยู่ในเส้นทางของตัวเองนะคะแล้วก็ มีความเป็นตัวเอง ขี้หวงขี้หึงนะคะหรือมีความหึงความหวงใครอยู่ห่างๆหรือหวงในสมบัติของตัวเองนะคะทรัพย์สินของตัวเองเวลาของตัวเอง ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาจะต้องพยายามที่จะรั้งมันเอาไว้เนี่ยเหมือนเขาเองก็พยายามมากๆคนคนนี้รอเวลารอโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตหรือว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาในช่วงนี้นะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาโอ้มีพลังงานของความ เป็นแม่นะคะความ nurturing หรือว่าเขากำลังหวงแหนอะไรบางอย่างที่กำลังจะกำเนิดเกิดใหม่ กับเขานะคะในฝั่งของเขานะอาจจะมีความแบบ ดูแลบ้านดูแลลูกดูแลเมีย <laughs> ดูแลแม่อะไรอย่างนั้นไปก็ได้นะคะมีพลังงาน The Empress ขึ้นมาในฝั่งของเขานะคะอาจจะมีผู้หญิงผู้ชายหรือว่า ผู้หญิงที่ว่าเนี่ยอาจจะมีพลังงานของความเป็นหญิง หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะมีพลังงานของความเป็นผู้หญิง ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำหน้าที่เป็นผู้ชายแต่ทำหน้าที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาตรวจสอบดูแลอะไรต่างๆเนี่ย ให้มัน nurturing เนาะชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ มีช่วงเวลาของการที่เขาได้อยู่โดดเดี่ยวด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่เขา enjoy กับการได้อยู่บ้านอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มองดูแล้วคนคนนี้ค่อนข้างมีความเป็น privacy สูงมากเขาไม่ออกไปข้างนอกไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่ม ไม่สังสรรค์ไม่สมาคม ไม่เหมือนคุณที่แบบว่าเจอเหตุการณ์อาจจะด้วยเพราะว่าหน้าที่การงานหรือว่าด้วยชีวิตของคุณนะคะคุณต้องเจอคนเยอะแยะมากมายเจออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันเลย นำพาซึ่งความ toxic พลังงานสลับฝั่งกันได้นะคะถ้าคุณคิดว่าอันไหนที่ดูเหมือนคุณมากกว่าก็คืออันนั้น ฝั่งทางนี้เนี่ยจะดูอยู่แบบสันโดษนะคะอยู่ แต่ไม่ได้ดูเหงานะดูแบบ อุดมสมบูรณ์ดูเพียบพร้อมนะคะในที่ที่อยู่ก็เลยเหมือนกับหวงแหนพื้นที่เป็นพิเศษ ตัวคุณเป็นใครได้บ้างตัวคุณเป็นธาตุลม ธาตุไฟธาตุดินได้หมดนะคะ ตัวเขาก็ธาตุดินนะชัดๆเลยคือธาตุดินขึ้นมาแบบหนักๆเลยธาตุดินเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดในธาตุดินแต่ว่ามีพลังงานของความเป็นธาตุดินคือไม่ค่อยได้ขยับตัวไปไหนอยู่กับที่นะคะ ก็อย่างที่บอกไม่ได้ออกไปไหนไม่กินเลี้ยงไม่สังสรรค์ไม่พบปะผู้คนนะคะอยู่แต่กับบ้านอยู่กับที่ที่ตัวเองอยู่อ่ะเหมือนกับดูแลให้มันดีดูแลให้มันเติบโตประมาณนั้นนะคะหรือว่ามีคุณแม่ที่ต้องดูแลก็เลยอยู่บ้านตลอดหรือทำงานจากที่บ้านก็ได้ work from home นะคะ อ่ะคราวนี้เราจะมาส่องเนาะว่าเขาสถานการณ์ในตัวเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ไพ่ขึ้นมาก็มีความเบื่อหน่ายนะคะเซ็ง เขาอาจจะถูกปฏิเสธจากกลุ่มคน หรือเขารู้สึกว่าเขาปฏิเสธ ถึงเวลาที่จะต้องปฏิเสธแล้วอะไรประมาณเนี้ยหรือเขาถูกปฏิเสธก็ได้นะคะ เป็นไพ่ Four of Cups ค่อนข้างเบื่อหน่ายกับโลกภายนอกนะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่าเพิ่งจะรู้ว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนในชีวิตเขาเนี่ย มันไม่จริงใจนะคะ มันไม่มีความจริงใจ การอยู่คนเดียว การอยู่อย่างโดดเดี่ยวนี่น่าจะดีกว่านะคะ Solitude นะเหมือนการอยากอยู่คนเดียวนะคะ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนะคะ พระนี่ก็อย่างที่บอกเลย ไปสันโดษธุดงค์เนาะหรือเขาแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ ชีวิตเขาถ้าหลังจากแต่งงานไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนเขา